สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าร้อนนะคะ 33 องศาแล้วทุกคน 33 องศาแล้วนะคะ หน้าร้อนที่ท่าเรือค่ะ ฟ้าไม่สวยทุกคน หวงเหรอ หวงลูกเหรอ ไม่ต้องหวงหรอก ต้องหวง วันๆว่างค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรทุกคน ลงเด้ ลงสิ ทำไมดุเหรอ ดุเหรอ no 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 ไม่ดุ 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 เขากำลังจะได้กลิ่นอ่ะ ได้กลิ่นอาหารทุกคน มีคนใจบุญเอาอาหารมาให้เขา ป้ากลัว ป้ากลัวค่ะ กลัวเขาจับเอา <laughs> สองแผ่นเอง แย่งกัน นี่เขาฉีกกัน แย่งกัน แบ่งกัน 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 ไม่ชื่อมีเยอะ แบ่งกัน แบ่งกัน แสนรู้นะเราอ่ะ แน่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  แสนรู้นะ นาน มาชื่อให้แล้ว ดูเรือทุกคน มาแล้ว ส่งเสียงดังนิดนึง อันนี้คายักเนาะทุกคน เต้นกันใหญ่เลย ใส่แต่บิกินี่นะ ตั้งแต่กี่คนน่ะทุกคน เขาต้องลดไม่ให้น้ำหนักเยอะ อันนี้ตั้งนานแล้วเห็นเตรียมตัวนะคะ นานแล้วแต่เพิ่งออก กรุ๊ปนี้ใส่หมวกสีขาวทุกคนเป็นกรุ๊ปแต่กรุ๊ปเมื่อกี้ไปแล้วเนาะยังไม่เห็นกลับเลย อันนั้นส่งเสียงดังเลยเปิด music อย่างแรงเลยนะคะ ป้าไม่กล้าถ่ายถ่ายแต่คลิป short ขอบคุณนะคะ วันๆไม่ต้องทำอะไรทุกคนอย่างนี้แหละเนาะ ฟ้าไม่สวยนะคะ ตกก็ไม่ตก จะตกก็ไม่ตก ตั้งเขา แล้วก็ อากาศไม่ดีค่ะทุกคน มีแต่ฝุ่นละออง มีแต่เกสรฟุ้งเต็ม นะรอให้ฟ้าหลังฝนเนาะจะสวยนะคะ มาชื่อขนมาเยอะเลย เขาไม่ได้อ่านป้าย ป้ายเขาไม่ให้นะคะ เขาจะจับเอานะทุกคน เรือไปแล้ว แต่เรือนี้คายักกำลังจะมา เอ๊ะฉลาด แน่ฉลาด แอบมากินตรงนี้แล้วก็จะกินคนเดียว หิวใช่ไหม ไปสิเขาวางแล้วนั่นไง นี่นี่นี่ไม่แบ่ง เห็นแก่ตัว ไม่เหมือนแมวเลย เอ๊ะ <laughs> เขายกมือให้ เอ๊ะ เขายกมือให้ โอ้โห ถูกนะ โอ้ นั่งแล้ว ตอมเบ้เขาเรียกคน <laughs> นั่งพร้อมกันเลย <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่เนาะทุกคน <laughs> เขาโบกมือให้ด้วย ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ วันนี้เห็นภาพอะไรแปลกๆ แต่ฟ้าไม่สวยทุกคนดูสิ ฟ้าไม่สวย เมื่อคืนนี้ก็ใจดีนะ เขาไม่ว่านะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ดีใจเหรอ <laughs> ได้กินอาหารดีใจใช่ไหม กับระเบิดก็เยอะคุณทิ้งไว้เต็มเลยค่ะ ชีวิตนี้อิสระเหลือเกิน ลาบลาบลาบ <laughs> ทุกคนเราจะลาบหรือว่าจะอะไรเดี๋ยวป้ารอให้มืด เนาะทุกคน ให้จะลาบหรือว่าพะโล้ดีคะ อุ้มใส่กระเป๋านี่แหละทุกคน <laughs> อุ้ย ถ่ายออกมาเลย ไม่ต้องดูไม่ต้องดุ ไม่ต้องดุไม่ต้องดุ ต้องดุนะ เรามาดี เราดีใจ ขยะกำลังจะออกตรงนู้นอีกนะคะ ตรงนี้เข้าแล้วเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ฝากกำลังใจด้วยนะคะ love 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 subscribe subscribe please ขอบคุณค่ะ